ทุกคนคิดว่าการที่เราเดินทางหรือว่าโดยสารทางเรือเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องสวมใส่บนเรือนร่างของเราเนี่ยคืออะไร มาเลือกกันค่ะ ข้อ 1 บิกินี่ ข้อ 2 แว่นตากันแดด และข้อ 3 เสื้อชูชีพ วงค่ะ ข้อไหนดีคะ และคำตอบก็คือ ข้อ 1 และข้อ 2 ซึ่งก็คือคำตอบที่ผิดนะคะ แน่นอนเลยว่าคำตอบที่ถูกต้องที่เราจะต้องสวมใส่ติดตัวเอาไว้เมื่อเราโดยสารทางเรือนี่ก็คือเสื้อชูชีพนั่นเอง ภาษาไทยเรียกเสื้อชูชีพ และภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร วันละคำกับ Champ EngRish วันนี้มีคำตอบมาให้ทุกคนค่ะ ไปฟังกันเลย คำว่าเสื้อชูชีพในภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือคำว่า life jacket ลองฟังอีกครั้งค่ะ
Life jacket.
ตรงนี้นะคะคำว่า life นะคะสะกดด้วย L I F E มี F ข้างหลังคำนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการออกเสียงเนี่ย เราจะไม่เอาเสียงว่า light แล้วก็ปล่อยปากแบบแบบนี้คือผิดนะคะ เราจะไม่เป็น light jacket light jacket อันนี้ไม่ใช่ ทุกๆคนมาหัดออกเสียงกันใหม่นะคะคำนี้ต้องออกเสียงเป็น life life แบบนี้มีเสียงอย่างนี้ด้วยตรงท้ายคำคำว่า life นะคะ life jacket โอเค ทุกคนออกเสียงพร้อมกันอีกรอบค่ะ life jacket ดีมากค่ะ ลอง 3 ครั้งค่ะ ไป life jacket life jacket life jacket แบบนี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างประโยคของคำว่า life jacket กันดีกว่าค่ะ If you're going out on a boat, always wear a life jacket. ถ้าหากว่าคุณจะออกเรือเนี่ย ให้สวมเสื้อชูชีพทุกๆ ครั้งเลยนะ He was wearing shorts and a t-shirt but no life jacket. เขาเนี่ยสวมกางเกงขาสั้นกับเสื้อยืด แต่ว่าไม่มีเสื้อชูชีพ จากหลายๆเหตุการณ์ของความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะทำให้เรารู้ว่าการโดยสารทางเรือสิ่งที่จำเป็นและสำคัญที่สุดที่เราต้องสวมใส่ก็คือ life jacket นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราจะว่ายน้ำเก่งสักแค่ไหนนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องสวมใส่ life jacket อยู่ดีเพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ แล้วกลับมาพบกับวันละคำกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
Champ EngRish เรียนง่าย พูดได้จริง ใน 1 เดือน